รู้ไหมว่าอายุมีผลต่อความยืดหยุ่นของร่างกายอย่างชัดเจน ยิ่งอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อ เอ็น ข้อต่อจะเริ่มแข็งตัวขึ้น การยืดจึงต้องปรับให้เหมาะสมกับแต่ละวัย เริ่มจากวัยเด็ก ร่างกายยืดหยุ่นดีอยู่แล้ว จะแนะนำให้เน้น Dynamic Stretching และการเคลื่อนไหวร่างกายเบาๆ ครั้งละ 5-10 นาทีก่อนออกกำลังกาย ส่วนวัยรุ่นเป็นช่วงที่โตเร็ว แนะนำให้ผสม Dynamic และ Static Stretching ยืดค้างท่าละ 15-30 วินาทีก่อนและหลังออกกำลังกาย ส่วนวัยทำงาน คนทำงานมักจะนั่งนานขยับตัวน้อย ควรเพิ่ม Static Stretching ทุกวัน ท่าละ 30 วินาที 2-3 รอบ ใช้เวลาเพียง 10-15 นาที ส่วนวัย 40-60 ปี ข้อต่อเริ่มแข็งตัว ความยืดหยุ่นลดลง ให้เน้น Static Stretching บวก Mobility Exercise วันละ 15-20 นาที และวัย 60 ปีขึ้นไป ต้องระวังกล้ามเนื้อเสื่อม และการล้ม ให้ยืดเหยียดช้าๆด้วย Static Stretching วันละ 20-30 นาทีทุกวัน จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและลดโอกาสล้มได้ ยิ่งอายุมากยิ่งต้องยืดบ่อยขึ้นและนานขึ้น ส่วนเด็กและวัยรุ่นเน้นขยับเคลื่อนไหวมากกว่า ส่วนวัยทำงานขึ้นไปต้องมีวินัยในการยืดเหยียดเป็นประจำ หลักการง่ายๆนี้ท่องเอาไว้และปรับเอาไปใช้กับวัยของเราได้เลย